โบว์ แวนด้า แจงปมพินัยกรรมปอ หลังโดนกระแสดราม่า คุณแม่สุดสตรองอย่างโบว์ แวนด้า และพาน้องมะลิพาขวัญออกมาชี้แจงและเคลียร์ถึงพินัยกรรมของปอทฤษฎีสามีผู้จากไป ที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์และดราม่าเบาๆอยู่ในขณะนี้ค่ะ โดยเนื้อหาของพินัยกรรมดังกล่าว หนุ่มปอระบุชัดว่า ข้าพเจ้านายทฤษฎีสหวงษ์หากถึงแก่กรรม ขอยกทรัพย์สินในส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้กับนางสาวแวนด้า มีนับโป๊ะหมาของเขา มินิคันเขียวเก่าที่เขารักมาก หากนางสาวแวนด้าทอดทิ้งนาโป๊ะ ข้าพเจ้าจะขอยึดทรัพย์สินทั้งหมดตั้งแต่ข้อ หนึ่งถึงห้า เพื่อไปขายทอดตลาดแล้วไปบริจาคให้กับมูลนิธิทุกมูลนิธิ โดยนางสาวแวนด้าจะไม่ได้แม้แต่สักสลึงเดียว แต่ยังมีติ่งมาว่า แต่ข้าพเจ้าขอมอบหนึ่งล้านให้กับเด็กชายออโต้ลูกอีกคน พร้อมทั้งเอามาแปะที่กระจก แต่หลังจากที่ปอจากไปสาวโบทำให้ทุกอย่างจนกระทั่งนาโปะเสียไป และรถยังอยู่แต่ต้องเอาไปซ่อม ซึ่งเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมาเพราะหลายคนอ่านแค่พาดหัวข่าวไม่ยอมอ่านเนื้อหา ทำให้เกิดความเข้าใจผิด โดยสาวโบแจ้งชี้ว่า เป็นเรื่องราวที่คุยเล่นกันในรายการหนึ่งที่ตนไปออก ซึ่งสุดท้ายแล้วหลายคนก็เอาไปตีความแบบจริงจัง จนตนเองก็มีดราม่าเข้ามาเผยสิ่งที่พูดไปนั่นก็คือพินัยกรรมย่อๆ ที่ทางปอทฤษฎีเขาทำเล่นตอนสมัยที่ยังไม่ได้มีน้องมะลิ แต่บังเอิญพี่ปอเข้าไปปั๊มลายมือและเซ็นชื่อ คือเป็นโมเมนต์หวานๆสมัยที่คุยกัน ลั่นพินัยกรรมจริงๆไม่มี มีแต่ลูกสาวน้องมะลิ ที่เป็นหนึ่งในมรดกที่ตนได้รับ และเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ตลอดจนมีรถมินิคูเปอร์ของเขาที่เขาอยากให้น้องมะลิขับไปเรียนในช่วงมหาวิทยาลัย ส่วนดราม่าที่หลายคนเข้ามาว่านั้น ส่วนตัวปล่อยผ่านเพราะรู้สึกชินกับสิ่งนี้ พยายามรับแต่พลังบวกมากกว่าพลังลบ ในส่วนที่ด่าไม่ขอรับฟังแต่หากคอมเมนต์ตนเองก็น้อมจะรับฟังค่ะ